นี่คลาสสิกนี่เอา
โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะรอบนี้นะครับโจ๊ะครับ
นี่เขาไม่ได้นะ
โอ้โหลูกนั่งเท่าไหร่ลูกนั่งหน้ากว้างเจ็ดอ่าสิบหกสิบเจ็ดขึ้นไป
ใช่
แล้วก็แก่นล้วนเลยครับผม
แก่นล้วนๆนี่
อ่าสไตล์ freeform เลยครับผม
นี่
ให้ดูเลยให้ดูเลยสวยงามครับ อันนี้จัดเซตให้นะครับเฉพาะชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้นนะครับผม
มีชุดเดียวขายดำเลยเนี่ย
ท็อปโต๊ะไม้จามจุรี
นี่มานั่ง
นะครับไม้แผ่นเดียว
กลาง
โอ้โห สวยงามครับเนี่ยไส้ในก็ไม่มีนะครับเก็บร่องรอย เก็บรายละเอียดหมดทุกอย่างนะครับท็อปโต๊ะไม้หนาสามนิ้วหน้ากว้างเจ็ดสิบยาวสองร้อยเซนติเมตร นะครับเอาอย่างนี้แล้วกัน อีกฝั่งนี้นะครับผมมีม้านั่ง หนึ่งตัวนะครับยาวสองเมตรหน้ากว้างสี่สิบเซนติเมตร นะครับไม้หนาสามนิ้วโต๊ะไม้หนาสามนิ้ว แล้วก็ฝั่งนี้นะครับผมลูกนั่งสามลูก เอาจัดเซตให้เลยนะครับผมสวยงามสวยงามตัวนี้นะครับ จัดไปนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท นะครับ ท่านไหนชอบสไตล์แบบนี้ ห้ามพลาดครับผม แนะนำเลยครับสวยงามครับ อือหือจะให้ดูรายละเอียดแบบโจ๊ะๆเลย ด้านล่างครับ ไม่มีตำหนิครับ นี่เลย ขาพักเท้าครับ แล้วก็จะมีลูกนั่งจะมีลูกนั่งหน้าสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดขึ้นไปหน้าเต็มเต็ม ลูกนั่งไม้จามจุรีครับไม้เก่าเลยเนี่ยเอาแบบสไตล์ freeform เราขัดทำสีให้เรียบร้อย เนี่ยแก่นล้วนๆนี่ก็แก่นล้วนๆครับ นี่เลยนั่งสบายๆโอ้ลุงทันไม่มานั่งเนาะถ้าลุงทันมานั่งจะได้เหมาะเลยนะครับยาวสองเมตรนะครับผม เนี่ยมานั่งสวยๆ โอ้ชุดนี้สวยมาก ให้ดูครับ อืม มีแค่ชุดเดียวครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับท็อปโต๊ะไม้จามจุรี แล้วก็ลายแบบเทพๆเลยนะครับราชาแห่งลายไม้ลายสวย ต้องไม้จามจุรี นะครับผม ตอนนี้เป็นที่นิยม อย่างกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นต่างชาตินะครับถ้าต่างชาติเขาก็เรียกว่าอาคาเซียนะครับเป็นไม้จามจุรีไม้ยอดนิยมในเมืองไทยและต่างประเทศนะครับผมส่วนใหญ่ฝรั่ง นะครับเขาชอบลายจามจุรี นะครับเพราะว่า เราไม่ได้ย้อมสี เราใช้ของจริง นะครับ นี่ครับลายไม้มันเด้งมันขึ้นมาเองของมันนะครับเนี่ยขาธรรมชาตินะครับ ไม้แผ่นเดียวอย่างนี้ อ่าท่านไหน สนใจนะครับรีบทักเข้ามานะครับรีบทักเข้ามาเลยเพราะว่าพร้อมขายเลยไม่ต้องรอนะครับ ปิดแล้วก็ พูดคุยในการส่งนะครับ ค่าส่งต่างหากนะครับคิดค่าขนส่งตามระยะทางนะครับเรามีขนส่ง จัดส่งให้นะครับแต่ค่าขนส่งตามระยะทางนะครับฝากติดตามเกษตรมิโตะผู้กองมิโตะร้านโต๊ะไม้ลุงทันจังหวัดชัยนาทนะครับผมที่นี่ที่เดียว นะครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ โจ๊ะ หืม